สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ โอ้ตาก็มาจอดร่มเลย จ้า บันบันจะสรูเนาะเตรเนาะ ขึ้นบอไปเลยเทเลยฮะถ้าเทตรงนี้ได้นี่ขึ้นตรงนี้ได้ถึงเลย แต่นี่มันไกลหน่อย
วันนี้ได้สามสิบกว่าแล้ว
ฮะ
วันนี้ได้สามสิบกว่าแล้ว
โอ้แน่นอน วันหนึ่งเจสาม สามสิบสี่สิบโอ้ก็สบายแล้ว อันนี้ย้อนเที่ยวลาเนี่ย มาโรยโอ้ยตรงนี้ก็ดีแล้วร้อยหนึ่ง
บ้านมัน
นั่นแหละ โอเคครับ เที่ยวละร้อยเนี่ยโอ้เหลือเลยนะ ว่าสุดจัดนะ ไม่มีทีมไหนมาวิ่งครับถ้าวิ่งเยอะเนาะก็ต้องตัดราคากันนะแต่นี่เรา นะวิ่งทีมเดียว ส่วนสิบล้อก็จะเทข้างบนนี่นะ กล้องนี้ก็เดินไม่ได้ด้วย เดินปุ๊บสั่นปั๊บเลย หน้าดินนี่ก็สวยนะ ก็น่าจะเหนื่อยนะครับขับแมคโคร วันหนึ่งวันหนึ่ง เดี๋ยวฟิวดีเทรถมอตัน ตายยังไม่ออกเลยนะ ว่าจะไลฟ์สดอะไรไม่ได้อะ ตักแข่งกันครับสิบล้อกับหกล้อเลย ดูว่าใครจะเกมก่อนนะครับ เคสนะสามสองสี่สามสองศูนย์ดีเออซีดีฮะ นะ ความเร็วเนี่ยเท่าๆกันเลย ดูครับการตัก คันใหญ่ก็ต้องตักให้รถใหญ่นะฮะคันเล็กก็ต้องตักให้รถเล็กนะ ถ้าวิ่งบนถนนเนี่ยสิบล้อเนี่ยคงพังหมดนะ อ๋อสิบล้อไปก่อนแล้ว ทีมงานสีประกลชัยนะฮะ ทีมงานทำถนน อ๋อไปแล้วตาสวย เดี๋ยวดูรถมอเตอร์เนาะออกตัวจะแรงไหม อุบ่อนี้เหลือดินพอได้อยู่นะแต่ที่เทก็น่าจะหมดแล้วไอ้หน้าบอกว่า ถามเมื่อกี้ ที่เทเหลืออีกไม่เยอะนะ แต่เขาดึง slope นี่ตรงมากเลยนะ คันหนึ่งจะตักดินนะครับคันหนึ่งจะดึง slope นะเข็ด เดี๋ยวหมอตามเตรียมแล้ว โบฟู่ฟู่เลย มันงูอะ หอน บ้า ดินนี่ ตึงหมดแล้วไม่มีที่ยุบเลย อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ